ตัว saturnLife สวัสดีครับหลังจากที่ เราได้ดูนะครับในเรื่องของการติดตั้งนะครับตัว inverter SunD 4200 วัตต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้ง Wi-Fi นะครับซอฟต์แวร์ในการเข้าไปดูการใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับคลิปนี้ผมเลยอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูในส่วนของตัวแผง solarcell ครับที่ผมติดตั้งใช้งานว่าผมใช้ยังไงนะก็คือมีบอกไปแล้วแหละว่าใช้กี่แผงแต่วันนี้จะพามาดูว่าผมติดตั้งแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ครับแผง solarcell ถ้าพูดถึง solarcell เราก็ต้องมาดูว่าบนหลังคาใช่ไหมว่า rooftop ติดตั้งแผง solarcell บนหลังคาเป็นยังไง อันนี้จะเป็นแผงเดิมครับอันนี้เป็น150วัตต์นานแล้วผม อยากให้มาดูตรงนี้ก่อนเพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการสนใจโปรเจกต์ solarcell ของผมเพราะว่าผมทำ power box เพื่อแคมปิ้งครับแล้วก็ทำให้มันชาร์จแบตจากแผง solarcell ได้แล้วก็เลยซื้ออันเนี้ย150วัตต์ครับมาชาร์จตัว power box นะครับขนาดประมาณ56แอมป์นะ12โวลต์ของผมเนี่ยแหละมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมสนใจในเรื่องของ solarcell แล้วมาศึกษาว่า ถ้าจะใช้กับไฟบ้านเนี่ยมันต้องเป็นระบบแบบไหนยังไงนะครับแต่ว่า ระบบของผมเนี่ยมันไม่ได้ติดตั้งแผ่น solarcell บนหลังคาครับมาดูว่าผมติดตั้งตรงไหน นี่ครับอันนี้คือแผง solarcell ครับของผม ผมใช้ทั้งหมด6แผง นะครับติดตั้งบนพื้นแบบนี้เลยที่ตรงสนามหน้าบ้านนะครับซึ่งมันมีพื้นที่ที่สามารถวางแผง solarcell 6แผงเนี่ยได้พอดีนะครับทำไมต้องวางบนพื้นคือผมทำเองหมดนะครับตอนแรกเลยว่าจะทำเป็นเหมือนหลังคาโรงรถใหม่แล้วก็เอาแผง solarcell เนี่ยไปติด ที่บนหลังคาแต่ว่าไม่ได้ทำครับ พอไม่ได้ทำเสร็จก็มานั่งคิดว่าแล้วจะยังไงดีนะครับถ้าเราจะต้องยกแผง solarcell พวกนี้ขึ้นไปบนหลังคาที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ที่มีแผงเก่าอยู่ ผมยกไม่ไหวครับแผงนึงหนักมาก ไอ้แผง150วัตต์ที่ผมยกขึ้นไปตอนแรกก็ยกคนเดียวนะครับ ยังแทบจะยกไม่ไหวเลยนี่เป็นแผงใหญ่ครับ แผงเนี่ยเป็น mono half cell นะครับ monocrystalline half cell ขนาด550วัตต์นะครับ6แผง คิดยังไงก็ไม่สามารถครับแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบว่า จ้างคนมาไปติดตั้งอ่ะ รู้สึกมันวุ่นวายมากเลยครับอยากทำเอง นี่ พอมาดูสนามหน้าบ้านตัวเองครับความโชคดีก็คือ สนามหน้าบ้านตอนแรกมันรกนะครับเป็นหญ้าเป็นต้นไม้อะไรเงี้ยเราสามารถเคลียร์ได้อันนี้อันแรกนะครับอันที่สองก็คือหน้าบ้านผมครับ หน้าบ้านผมเนี่ยมันหัน หน้าเข้าทางทิศใต้ แต่ว่ามันจะเฉียงออกไปทางตะวันตกนิดๆนะพระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้ ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ ส่วนทิศตะวันออกนะครับพระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ นะครับทางนี้มันจะอ้อมแบบนี้ งั้นความโชคดีของผมเนี่ยก็คือหน้าบ้านผมเนี่ยหันไปทางทิศใต้ เอียงหน่อยๆนะซึ่งมันก็เหมาะกับการ วางแผง solarcell แบบนี้พอดีมันรับแสงได้ เกือบทั้งวันนะครับข้อ3ที่โชคดีก็คือเนี่ยมันเป็นหมู่บ้าน แล้วมันไม่ได้มีตึกสูงอะไรที่มันจะมาบังแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็สามารถแผงผมเนี่ย6แผงที่ตั้งแบบนี้ครับมันก็เลยสามารถรับแสงได้เกือบทั้งวันนะต้องบอกว่าอย่างนี้ก็เริ่มแสงที่เริ่มดีก็คือประมาณ9โมงจนถึง4โมงเย็น เนี่ยผมว่าก็90 80-90% แล้วนะครับมันก็เพียงพอแล้ว นะครับ มันก็เลยง่ายครับผมก็เลยติดตั้งกับพื้นนี่ว่าก็เคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่มันมีอยู่ในบ้านนะพวกอิฐบล็อก คานเหล็กไม้อะไรพวกนี้มาทำเป็นคานรับ วางเฉยๆเลยไม่ได้ยึดน็อตอะไรเลยนะครับเพราะตัวแผ่นเนี่ยมันก็มีน้ำหนักมากอยู่แล้วเราไม่ได้ติดตั้งสูงอะไรนะครับผมไม่ได้ยึดอะไรเลยก็วางลงไปแบบนี้เลย ความสูงผมไม่มั่นใจมันก็น่าจะเกิน ด้านหน้ามันน่าจะเกิน30นิ้วนะครับแล้วนี่ก็สูงขึ้นมาแต่ความเอียงนะครับของแผ่นเนี่ยประมาณ10องศาครับ11 12 10 11 12นะครับ ทั้งแถวหน้าแถวหลังนะครับพอดีเลย เป็นแบบนี้ครับนี่คือแผงของผม ไอ้แผงแถวหน้าเนี่ย4แผงนะครับ เหมือนเดิมครับตอนแรกก็คิดว่าจะใช้แค่4แผงเพราะว่า อินเวอร์เตอร์บอกว่ารุ่นนี้4แผงก็เริ่มทำงานได้แล้วนะครับตอนแรกก็ซื้อแค่4แผงได้โปรมาจาก SCG ออนไลน์นะครับมันจะตกแผงละประมาณณตอนนั้นนะ 2,000 กว่าบาท 2,800 หรือ 2,900 เนี่ยเฉลี่ยแล้วรวมส่ง รวม VAT รวมส่งด้วยนะครับแล้วประกัน10 ปีขึ้นแหละ นะครับแผ่นสวยงามเลยที่ได้รับมานะครับก็คือ4แผงนี้ก่อนครับ ซื้อครั้งละ2แผงตามโปรเพราะจะเอาโปรที่ดีที่สุดแล้วเขาก็มาส่งแล้วก็ติดตั้ง4แผงนี้ก่อนด้านหน้า แล้วอย่างที่แจ้งไปว่าเอ้ยดูแล้ว มันควรจะต้องมีมากกว่า4แผงถ้าอยากให้มัน ทำงานได้ประสิทธิภาพดีขึ้นอินเวอร์เตอร์ทำงานได้แบบช่วยอินเวอร์เตอร์ไม่ให้มันทำงานหนักจนเกินไป ผลก็เลยว่า เพิ่มอีก 2 แผงดีกว่า ก็เลยมาเนี่ยครับพื้นที่ด้านนี้ยังพอมีพื้นที่ในการติดตั้งแผ่นเพิ่มได้ 2 แผง นะครับ ผมก็ <laughs> เลยซื้อ 2 แผงนี้มาก็เป็น mono เหมือนกัน mono 550 วัตต์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น แผงที่ซื้อมาจาก ออนไลน์อีกทีหนึ่งเป็นแอปออนไลน์ นะครับผมเพราะฉะนั้น 4 แผงหน้ากับ 2 แผงหลังเนี่ย มันจะคนละยี่ห้อกัน แต่ว่าขนาด ทั้งวัตต์แล้วก็ขนาดโวลต์ขนาดแอมป์แล้วก็ตัวขนาดของแผ่นเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับ เพราะมันเป็นต้องบอกว่ามันคือ 550 วัตต์เหมือนกันนะครับ ก็ได้รับมาครับ อันนี้ก็รวมส่งด้วย อันนี้จะถูกกว่า รวมส่งด้วยจะอยู่ที่ น่าจะประมาณ 2,600 2,600 กว่าๆมันต่างกันประมาณ100กว่าบาทนะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วนะ ระหว่างแผง 4 แผงหน้ากับไอ้เจ้าตัว 2 แผงหลัง เฉลี่ยต่อแผงต่างกันประมาณ100กว่าบาท นะครับ ซึ่ง เอามาติดตั้งแบบอนุกรม นะครับ รวมโวลต์มันจะได้อยู่ที่200 กว่าโวลต์นะครับ ผมดูจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยช่วงบ่ายๆนะที่มันแดดดีๆ มันอยู่ที่ 265 ได้นะครับ ประมาณนี้265 โวลต์ นะครับทำงานได้ดีเลย แล้วก็ วัตต์ก็คือประมาณ 3,000 เท่าไหร่นะ 1,000 2,000 3,000 3,100 3,200 ประมาณ 3,300 วัตต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ รวมวัตต์กัน เนี่ยครับ นี่เลย สเปคของแผงเท่ากันนะ ผมก็คงไม่ได้ลง detail อะไรนะครับ ก็คือ 550 วัตต์นะครับ ลองหาดูกันในเน็ตได้ เพราะมันก็เป็นสเปคกลางแหละ นะครับ แต่ว่างานถ้าดูจากงานแผ่นนะครับ อันนี้งานดูดีกว่าดูเนียบกว่า 2 แผ่นหลังนะครับ ตัวขอบอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยงานมันดูสวยกว่า จริงๆ มันไม่ได้ขี้เหร่ไอ้2แผ่นหลังไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มันก็ดีครับ ใช้งานได้ดีด้วย แต่เพียงแค่ว่าอันนี้มันแค่ดูดีกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับผม โมโนมีพวกจุดตัดตรงนี้ เนี่ยครับ เห็นชัดนะของตัว SCG นะครับ แล้วเหมือนกันทั้งสองแผงก็มีเหมือนกันแต่มันจะเล็กกว่า นะครับ แล้วก็นี่ครับ ดูของ SCG ก่อน ทุกแผ่นก็จะมีนี่ครับ serial number ประจำแผ่น ตรงนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านล่างเนี่ยทุกแผ่นจะมีก็ดูเช็คให้ตรงกัน แล้วตอนที่เขามาส่งผมก็เช็คในเรื่องของ โวลต์นะครับโวลต์ลอยแล้วก็แอมเอามา short circuit แล้วก็เช็คแอมซึ่งก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาใช้งานได้ดี เดี๋ยวผมลงข้างล่างนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว ที่จาก SCG จะยี่ห้อว่าจาโซล่า JA เนี่ยครับตัวใหญ่ทั้งคู่ แล้วก็มี serial number มีสเปคนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดู 2 แผงหลังครับ สองแผงนี้นี่ครับมี serial number เหมือนกัน ด้านนี้นี่มันจะหัวกลับนิดนึง นะครับ แล้วก็ ข้างใต้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็เช็ค เขาก็จะมี นี่อยู่ตรงนี้ครับผม ผมเข้าไปลึกหน่อยมี serial number แล้วก็มีสเปคของแผง นะครับ ก็เช็คให้ตรงกันสเปค ให้ตรงตามที่เราสั่งซื้อ ซึ่งก็โอเคครับไม่มีปัญหา นะครับ เช็คโวลต์ลอยเช็ค แอมป์ short circuit ก็ปกติดีครับ แล้วเมื่อ นำมาต่อใช้งานทั้ง 6 แผงก็ตรง จำนวนโวลต์ตรงนะครับแอมป์ใช้ได้ตรง นะครับ ดูการต่อผมวางบนพื้น นะครับ เอาอิฐมาวาง เนี่ยครับอิฐมาวางแล้วก็ใช้คานเหล็กบ้างไม้บ้างที่ มีอยู่ที่บ้านนี่แหละครับผม มาวางต่อกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่ครับ การ กราวของแผงผมก็เชื่อมหากันครับด้วยสาย นะครับ มาเข้าตัวหางปลา นะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ กับรูของแผงนี่แหละครับ ไม่ได้ไปเจาะอะไรใหม่นะ ก็ยึดกับรูที่เขามีให้เชื่อมทุก เหมือนกันทุกแผงครับผมนะแล้วก็ เอาลงกราว ตอนแรกผมตอนติดตั้งใหม่ๆผมยังไม่ได้ลงกาวไม่สมบูรณ์ 100% อยาก test ก่อนเนี่ยพอติดตั้งเสร็จปุ๊บถ้าผมมาจับแบบนี้มันจะตืดตืดตืดหน่อยเหมือนไฟดูด นะครับ แต่ตอนนี้ผมจับแล้วไม่ต้องกลัวไฟดูดแล้ว เพราะว่าผมเอาลง ground แล้วเรียบร้อย นะครับต่อแบบอนุกรมนะเนี่ยสายสีแดงคือบวกนะครับ สายสีดำคือลบเนี่ยเราวิ่งเข้าท่อตัวนี้เพื่อไปเข้าตัวคัตเอาท์นะครับ ส่วนอันนี้เป็นสาย ground ที่ผม เอาลงดินนะครับผม ระหว่าง 4 แผ่นแรกกับ 2 แผ่นหลังเนี่ยมันก็มีลงท่อไป นะครับผมเพื่อไปเชื่อมกันนะครับอนุกรมกัน แล้วก็มีสาย ground ที่ต้องวิ่งเข้าหากันงั้นนั้นถึงกันหมด วงจรถึงกันหมด นะครับ ส่วนสายบวกลบนะครับเนี่ยที่มุดท่อมาผมก็เอาใส่ท่อแล้วก็ฝังลงดินนี่ครับแนวที่หญ้าไม่มีนี่คือผมขุดฝังท่อเข้าไปเองหญ้ามันเลยไม่ขึ้นเนี่ย แล้วก็นี่ครับมาโผล่ที่เสา หน้าบ้านตรงนี้นะครับ เดินสายขึ้นไปเข้าท่อเหมือนกัน นะครับ เพื่อมาเข้ากล่องนี้ เนี่ยมาเข้ากล่องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในกล่องครับว่ามันคืออะไร มาเปิดกล่องดูกันครับ คือ พอเข้ามาแล้วก็นี่ครับ ก็คือใส่เข้ามาก็คือมาเข้าเบรกเกอร์ เป็นคัตเอาต์เบรกเกอร์ที่มีฟิวส์อยู่ แล้วก็มีในส่วนของตัว surge นะครับ protection กันฟ้าผ่าข้างบนเชื่อมหากัน แล้วตรง surge protection ก็จะมีสาย ground ลงเข้า นะครับ เดินคู่ไปกับท่อนะครับ เพื่อเอาไปลง ground ส่วนอันนี้มาผ่านคัตเอาต์หนึ่ง step ป้องกันนะครับเรื่องการช็อตเรื่องอะไรเพราะมีฟิวส์อยู่ข้างในนะครับคัตเอาต์ก่อน หรือว่าเราอยากจะ maintenance อะไรเราก็สามารถ ตัดไฟของแผงออกจากคัตเอาต์ตัวนี้ได้นะ แล้วก็ป้องกัน surge protection เงี้ยนี่คือ step แรก แล้วพอคัตเอาต์ปล่อยไฟเข้าไปในตัวของอินเวอร์เตอร์ครับ ก่อนเข้าอินเวอร์เตอร์ผมก็มีตัวเบรกเกอร์ DC อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น step 2เหมือนกับเป็นการป้องกันไฟ DC ที่จะเข้าตัวอินเวอร์เตอร์ มี2 step เลยนะ ก็โอเค ปลอดภัย นะครับผม นะครับนี่ในตู้เดี๋ยวไปดูว่า สายตัวนี้สาย surge protection เนี่ยมันเดินไปยังไงนะครับไปลงดินตรงไหน ครับ จาก surge ก็คือเนี่ยครับเดิน เดินอยู่ข้างนอกท่อนะ ผมไม่ได้ใส่ท่อเข้าไป เดินตามท่อลงมาครับนี่ ครับ มันก็จะเข้าไปในลงดินนะครับ ลงดินแล้ว ไอ้ตรงที่เราเดินท่อมาจากแผ่นนะครับ มันมีสายกาวด้วยอยู่นอกท่อนะครับ ก็คู่มากับท่อเหมือนกันครับ เท่ากับว่า สายจาก surge protection แล้วก็สายกาวแผงเนี่ย ผมจะตอกตัว แท่งกาวครับ แท่งกาวทองแดง ขนาด 2.4 เมตร ตอกลงไปแล้ว นะครับ แล้วเอา 2 เส้นนี้ครับ จาก surge protection กับตัวกาวของแผ่นเนี่ยนะครับ ติดไว้กับตัว แท่งกาวนะครับ แต่ว่าผมตอกจมไปแล้วครับผม แล้วก็ดินกลบไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการความปลอดภัยนะครับ แท่งกาวตัวนี้สำหรับไฟรั่วที่แผงแล้วก็ไฟที่มาจาก surge protection ของตัวแผงเหมือนกันนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ ติดตั้งแผง solarcell ของผมนะครับ แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปยกให้มันหนักอยู่บน rooftop เราเอาแบบใช้งานก่อน อนาคตข้างหน้าจะย้ายขึ้นไปบนหลังคาไหมเดี๋ยวว่ากันอีกที แต่วันนี้อยากใช้แบบนี้ก่อนนะครับ เราก็เลยวางไว้แบบนี้ก็ดีนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่เหลือ ไม่มี ตึกไม่มีเงาไม้อะไรมาบังแสง แล้วก็หันหน้าเข้าทางทิศใต้ก็ถือว่า ก็ใช้ได้นะแบบนี้ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ การดูแลแผงเนี่ยครับผมการทำความสะอาด เวลามันมีฝุ่นมีขี้นกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็สามารถ ฉีดน้ำล้างได้เลยนะครับ เอาไม้มาถูนะครับ พวกฝุ่นให้มันสะอาดได้เลยง่าย ๆ เลยแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันครับ ถ้าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คงใช้แบบนี้ไปก่อน นะครับผม ก็มองว่าอันนี้คือตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างของการติดตั้งแผง แบบของผมเนาะ ดีไม่ดีไม่รู้เอาว่าของผมติดแบบนี้ใช้งานได้เผื่อ ใครบ้านใครที่มีลักษณะคล้ายๆกับผมอาจจะติดตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับก็มองว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับก็ถือว่ามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบ นะครับว่าการติดตั้งแผง solarcell ของผมเป็นแบบนี้แล้วมันใช้งานโอเค นะครับ ก่อนจะจบคลิปเรื่องแผงผมขอให้ดูอันนี้ สุดท้ายให้ดูเพื่อนๆที่ผมบอกว่า ความลาดเอียงของแผงนะครับ นี่คือผมจำส่วนสูงของด้านหน้าด้านหลังไม่ได้แต่ว่าเนี่ยครับผมพอวัดแล้วนะมันก็อยู่ที่ ชุดหน้าประมาณ 11-12 องศาครับซึ่ง ถ้าเช็คจากอินเทอร์เน็ตนะครับเขาก็จะบอกว่าการติดตั้งแผงความลาดเอียงมันคือ10 ถึง 15 ครับให้อยู่ในระหว่างนี้ นะครับมันจะรับแสงได้ดีที่สุดนะหันไปทางทิศใต้ของผมก็ ชุดหน้าคือ10ประมาณ11นิดๆโอเค สำหรับแถว2ครับผมก็ ประมาณ10ครับ10 11เหมือนกันนะครับ10ประมาณนี้ก็อยู่ในช่วงขององศาที่ เขาแนะนำเหมือนกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้รับชมนะครับสำหรับการติดตั้งแผงทั้งจำนวนแผงทั้งวิธีการติดตั้งต่างๆนะครับเท่าที่ จากประสบการณ์ที่ทำจริงเท่าที่จะแชร์ได้นะครับที่มันใช้งานแล้ว work นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ